ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของ Suruki Channel ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ จับประเด็นมาคุย อี พี ที่สองนั่นเองครับผม หลังจาก เมื่อ อี พี ที่หนึ่ง อี พี แรก ก็ผมได้พูดถึงเรื่องอาการหมดไฟ อี พี นี้ผมจะมา พูดเรื่อง iOS กับ Android ซึ่งมันอาจจะเดือดหน่อย เพราะว่า อี พี แรกอะ คือมันแค่น้ำจิ้มไงเออมันแค่น้ำจิ้ม อี พี ที่สองมันจะเดือดนิดนึงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม อี พี นี้น้ำพริกอ่ะน้ำพริก อี พี ก่อน อี พี แรกน้ำจิ้ม อี พี นี้น้ำพริกเออ ทุกคนคงได้ยินข่าวเกี่ยวกับไอ้เรื่องดราม่าประเด็นเกี่ยวกับที่มีกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ iOS อ่าออกมาเหยียดกลุ่มที่ใช้ Android หาว่าพวกที่ใช้ Android จนบ้างอะไรบ้างเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยอยากออกมาแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงจริงๆคือ <laughs> ไม่ไม่ยาวเพราะว่า คนตัดขี้เกียจตัด ทำคอนเทนต์แต่ละแต่ละคลิปเลยคือแบบตัดแทบตาย กินเวลาประมาณเป็นเดือนอะ กว่าจะได้คลิปหนึ่งอะเออ คือเรื่องเนี้ยมันเคยแบบเป็นประเด็นร้อนแรงมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ซาไปแล้วมันก็กลับมาใหม่อีกนะคือครั้งนี้มันกลับมาพร้อมกับบริษัท Apple เออบริษัท Apple ก็เอากับเขาด้วยนะอืม ที่บริษัท Apple ทำโฆษณาเหยียดคนไทย ที่ทำออกมาเรื่อยๆนั่นแหละคือคนไทยเหยียดกันเองไม่พอบริษัท Apple เข้าเข้ามาเสริมอีก ก็ทางบริษัท Apple ก็ที่ทุกคนเห็นกันในข่าวนะครับที่เขาแบบ ทำโฆษณาเหยียดคนไทยแบบ ทำภาพให้มันเก่าๆแล้ว เออทำทำให้มันดูล้าสมัยล้าหลังอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือคร่าวๆอยากรู้มันไปถ่ายที่ไหนของไทยจริง ผมว่าอาจจะใช้แบบเรื่องของใช้พวกฟิลเตอร์เข้ามาเสริมเลยนะแบบ ตั้งใจจะทำให้มันดูแบบล้าหลังหรือล้าสมัยให้มันเหมือนกับสมัยก่อนอ่ะอืม โฆษณาไทยสมัยก่อนอ่ะแค่เริ่มมา สนามบินก็ไม่ใช่ละจริง จริงเว้ยคือบริษัท Apple น่ะคือมามาเหยียดคนไทยไม่พอแล้ว คนไทยมันก็เหยียดกันเองอยู่แล้วใช่ไหมก็กลุ่มที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีกลุ่มวัยรุ่นที่มาหาว่าแบบเออผู้ใช้ Android จนไม่มีปัญญาซื้อ iOS เป็นพวกที่ล้าหลังโบราณล้าสมัยอะไรพวกเนี้ย แล้วพอบริษัท Apple มาเหยียดปุ๊บ คือมันก็มีพวกที่แบบคนไทยเรานี่แหละที่ยังแบบเข้าข้าง Apple นะแล้วก็แบบ เห็นดีเห็นงามกับการกระทำของ Apple อ่ะ คือผมเห็นแบบใน TikTok มีคนมาพิมพ์ประมาณว่าแบบถึง Apple จะมาเหยียดแล้วทำไมยังไงก็เทใจไปที่ Apple เสมอยังรัก Apple เสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แถมแบบ มาเหยียดคนไทยกันเองอ่ะมาเหยียดกลับด้วยนะเพื่อ คือคุณไม่ใช่คนไทยเหรอว่ายังไงคือโดนเขาเหยียดแล้วก็ยัง ไปรักเขาบอกรักบอกชอบเขา บางคนเขาคิดได้เขาก็ออกมาแล้วนะบางคนเขาก็เป็นแฟนตัวยงของพวก มือถือ iOS พวกนี้พวก พวก iPhone พวก Apple เขาก็ใช้มาตลอดจนโดนเหยียดเขาก็ มีมีออกมากันเลยนะเพราะคนที่อยู่ต่อคืออะไร อันนี้คำถามคือคนที่อยู่ต่อคืออะไร อืม อันเนี้ยเขาน่าจะเรียกว่าหน้ามืดตามัว รักเขาแบบหัวปักหัวปั๊มโดนเหยียดเราก็ยังจะ สนับสนุนเขา แล้วก็มาเหยียดคนไทยด้วยกันเองกลับเพื่อ โงหัวไม่ขึ้น ใช่ใช่โงหัวไม่ขึ้น <laughs> โอเค หลังจากที่เราเปิดประเด็นขึ้นมาเป็นคร่าวๆแล้ว เราก็จะมาพูดถึงไอ้ข้อแตกต่างระหว่าง iOS กับ Android Android มันแย่จริงเหรอ คือเราจะมาดูข้อแตกต่างกันระหว่างไอ้สองตัวนี้ เท่าที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ mobile dot กระปุก dot com อ่านผิดก็ขออภัยเลยครับผม คือเราเริ่มที่จุดเด่นของ iOS ก่อนเลย อ่า เห็นว่า iOS อัปเดตล่าสุดคล้าย Android นะ <laughs> คือจี้มากอะ ดูเหมือนแบบเห็น Android ได้รับความนิยมไหมเออแบบ เลยแบบอยากเหมือนเขาไง อยากอยากเป็นที่นิยมบ้าง ว่างั้นแหละ โอเค มาเริ่มที่จุดเด่นของ iOS หนึ่งคือ iOS ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ Apple ได้ดี อืม อันนี้มันก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้ว สอง แอปบางส่วนใช้งานลื่นไหลกว่า สาม การอัปเดตซอฟต์แวร์ที่รวดเร็วสม่ำเสมอ สี่ มีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวสูงกว่า และก็ห้า หาซื้ออุปกรณ์เสริมได้ง่าย แล้วก็มาดูข้อจำกัดของระบบ iOS นะ หนึ่ง ความไม่สะดวกในการถ่ายโอนไฟล์กับอุปกรณ์ระบบอื่นๆ สอง พอร์ต Lightning พอร์ต Lightning เนี่ยสำหรับ iPhone รุ่นเก่าที่คงใช้พอร์ต Lightning อยู่ มัน จะส่งผลให้การใช้สายชาร์จ หรือว่า อุปกรณ์เสริมต่างๆนะ มันจะต้องใช้แบบที่เป็นพอร์ต Lightning เท่านั้น คือไม่สามารถใช้ร่วมกับมือถืออื่นๆได้ มือมือถือที่เป็นแบบ พวก Android พวกเนี้ยที่ ที่เป็นใช้พวก ยู เอส ยู เอส บี Type C พวกเนี้ยก็ไม่สามารถใช้งานได้ สาม iPhone มีราคาค่อนข้างสูง อันนี้จริงสูงมาก และ สี่ ค่าสมัครบริการแอปต่างๆ ที่แพงกว่า แพงกว่าจริงไหม อันนี้ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ iOS คือตลอดทั้งชีวิตมาใช้แต่ Android ไม่ไม่เคยใช้ iOS เลย แล้วเราก็มาดูจุดเด่นของ Android บ้าง เมื่อสักครู่เราพูดถึง iOS แล้วใช่ไหมอืม โอเค เรามาพูดถึงจุดเด่นของ Android บ้าง หนึ่ง Android มีมือถือให้เลือกซื้อหลากหลายกว่า iPhone สอง ปรับแต่งและใช้ได้อิสระกว่า สาม ติดตั้งแอปนอกสโตร์หลักได้ สี่ ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C ได้ คราวนี้เรามาดูเรื่องข้อจำกัด กันบ้าง หนึ่งคือความเสถียรในการใช้แอปบางแอป อาจจะมีความเสถียรไม่มาก คือเสถียรน้อยกว่า iOS สอง การสนับสนุนและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในความรวดเร็วในการอัปเดตเพื่อแก้ปัญหา อาจจะแตกต่างกัน เนื่องจากบริษัทผู้ผลิตมือถือของระบบ Android ได้มีหลากหลายรุ่นหรือหลากหลายยี่ห้อแตกต่างกัน คือ Android มียี่ห้ออะไรบ้างอะ เยอะ คือเยอะแยะมากอะ Oppo Vivo เยอะ เยอะมาก Samsung พวกเนี้ย คือมีเยอะกว่านี้อีกอะ และก็สาม เสี่ยงโดนมัลแวร์สูงกว่า มัลแวร์ก็คือ เป็นซอฟต์แวร์ที่ มีเจตนาออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่อุปกรณ์ หรือข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ อาจจะโดนแพร่งพรายข้อมูลหรือสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ผู้ใช้ ปิดกั้นได้โดยอัตโนมัติ อันนี้ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ สรุปง่ายๆคือข้อเสีย Android คือมันจะ ปลอดภัยน้อยกว่า iOS
ชาว REALITY ทุกท่าน เบื่อการเติม coin ผ่านทางแอป REALITY แบบเดิมๆแล้วหรือไม่ ถ้าใช่ Suruki ขอแนะนำ เว็บเติม coin จาก REALITY เพียงแค่ท่านคลิกที่หน้าเว็บไซต์ REALITY เลือกบัญชีที่ตนเองจะทำการล็อกอิน เว็บไซต์จะลิงก์ไปยังบัญชีนั้นของท่านที่ได้ทำการล็อกอินกับทางตัวแอปพลิเคชันไว้ จากนั้นท่านก็จะเด้งมายังเมนูร้านค้าของทางเว็บไซต์ REALITY มีจำนวน coin คอยบอกว่าบัญชีนั้นท่านมี coin อยู่เท่าไหร่ มีหลายราคาให้เลือก มีส่วนลดสูงสุด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมนูข้างล่างก็จะมีข้อมูลบอกเกี่ยวกับสกุลเงินเฉพาะในแอป มีบอกประวัติการซื้อ มีการกรอกแบบฟอร์มแจ้งการอนุมัติสิทธิ์ในการใช้ดนตรี และมีการลงทะเบียนข้อมูลเพื่อแลกเปลี่ยนแต้มไลค์หรือชำระเงินอีกด้วย หากท่านสนใจเพียงคลิกที่ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปได้เลย
ขอบคุณสำหรับของขวัญครับผม คือไม่งงใช่ไหมที่ผมแบบอธิบายมาคือคือไม่งงใช่ไหมถ้ามีตรงไหนงงคือแบบถามได้นะ ไม่งงโอเคครับผม สรุปคือไม่งงเนาะ คือทุกคนก็จะเห็นถึงข้อแตกต่างระหว่างไอ้ ระบบ iOS กับ Android ว่ามันมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน คือ iOS ก็ไม่ได้แย่ Android ก็ไม่ได้แย่ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ไม่ได้แย่ไปกว่ากัน คือแล้วต้นต้นเหตุมาจากไหนไอ้ ไอ้ค่านิยมไอ้เรื่องเหยียด ระหว่างผู้ใช้ไอ้ iOS เนี่ย ผมว่ามันมามันมาจากวัตถุนิยมเนี่ย วัตถุนิยมแล้วก็สังคมนิยม Android มันก็ไม่ได้แย่เลย แต่ iOS เนี่ยมันมีราคาที่สูงไง แล้วคนนิยมใช้กันแพร่หลาย ก็เลยมีคนที่แบบ เหมือนเหมือนติดหรูอะเออติดหรูแล้วติดเหยียด พูดง่ายๆคือเป็นพวกแอนตี้อะ ออกมา ออกมาเหยียดผู้ใช้ Android อะ จะ iOS หรือว่า Android คือมันแล้วแต่การใช้งานแต่ละบุคคลอะถ้าคนจะเลือกใช้ ไอ้ตัวไหนกันนะนะ มันก็ใช้งานในสถานการณ์ที่แตกต่างกันทุกคนไทยมี คนฐานะยากจนจำนวนเยอะด้วยไง อันนี้ก็ใช่ สถานะคนไทยตอนนี้ค่อนค่อนข้างจะย่ำแย่ครับผม ในเรื่องการเงิน โอเคอันนี้ก็จบไปสำหรับประเด็นเกี่ยวกับดราม่า iOS กับ Android ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับผม ผมก็จะเข้ามาอ่านสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับผมสำหรับ รายการจับประเด็นมาคุย อี พี ต่อไปจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับอะไรนี่ก็อย่าลืมรอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ Suruki Channel ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ จุบุจุบุ